ว่าการที่สิไป จาริก ธุดงค์ สามารถไปได้ ออกพรรษาแล้วก็ไปได้แม้นสิเพิ่งบวชก็ไปได้ แต่ว่าคำว่าไปได้นั่นก็คือ ไปเพื่อทดสอบทดลองไปค้นหาตัวเองในระดับหนึ่ง ถ้าไปแล้ว กลับมาจังซี่ ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าที่สิไปเลยนี่คือตามคณะ หรือว่าอนุบัญญัติใหม่ ในในบัญญัติของ พุทธเจ้านั่นแหละเพิ่นเอิ้นอนุบัญญัติต้องอยู่ในภายในโอวาทคือหาพรรษาขึ้นไป ถ้าหาขึ้นไปแล้วไปได้ไปได้เลยสิไปตั้งสำนักสิไปอิหยังอยู่ทางใดได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าถ้าอยู่ใน บ่บ่ทันได้ขาดจากนิสัย เอิ้นว่าบ่ทันได้ขาดจากนิสัยคำว่านิสัยนี่คือพระวินัยเป็นเครื่องรักษานักบวช นักบวชผู้นั้นบ่ทันได้แตกฉานพระวินัยย่อมกระทำตนเป็นไปต่างๆนานาตามความคิดเห็นของตน บ่ได้เอาวินัยเป็นใหญ่บ่ได้เอาวินัยเป็นหลักขนาดใดรุ่นพระเถระอรหันต์แล้วก็ต้องปฏิบัติตามวินัยคือเก่า บ่ได้เป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองคิดเห็นบ่ได้เป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองได้เข้าใจแบบนั้น ฉะนั้นก็คือว่าถ้ามัน ไปนี่ไป ไปขอใบอีหยังก็แล้วแต่ที่อยากอยากถ่ายบัตรประชาชนพระให้มันถูกต้องตามกฎหมายทางโลก ก็ถูกอยู่แต่ว่านี่ก็ขอให้ขึ้นอยู่กับว่า แล้วแต่คณะสงฆ์ผู้ใหญ่ เพราะว่าเฮาก็อยู่ในปกครองเพิ่นนะเฮาเป็นสาขาหนึ่งของเพิ่นเด้ถึงเฮาสิเป็นอิสระในส่วนหนึ่งแต่ว่าก็บ่ได้เป็นอิสระในส่วนหนึ่ง ฉะนั้นให้ขึ้นอยู่กับ มติของพระผู้ใหญ่เพิ่นเอาเพิ่นเป็นอุปัชฌาย์นำแม่นบ่ล่ะกรรมวาจาอุปัชฌาย์ก็เพิ่นก็เป็นได้ทั้งเบิดแล้ว แต่ว่าเฮามันบ่ทันได้เป็นอิหยังได้บ่อาจสามารถตัดสินใจหยังได้ ก็ขึ้นต้องยอมรับการตัดสินใจของเพิ่นเด้ บ่แม่นว่าเฮาเฮายอมรับ อีกอย่างหนึ่งก็ ต้องศึกษาพระวินัยให้ละเอียดซะก่อนอันใดควรหรือบ่ควรก็อยู่ในพระวินัย พระวินัยเป็นเครื่องรักษานักบวช นักบวชสิผิดสิพลาด ก็ขึ้นอยู่กับพระวินัยนั่นแหละแต่เฮ็ดนอกเรื่องพระวินัยไปแล้วการปฏิบัติอิหยังก็แล้วแต่บ่มีผล มันสิมีเครื่องรั้งอยู่ในหั้นจิตใจก็เร่าร้อนก็กังวล สิกังวลสิสิสิบ่ลงสิบ่เห็นธรรมว่าไงนอกนั้นเห็นตั้งแต่สิ่งที่แปลกปลอม สิ่งหลอกลวงสิ่งนิมิตอิหยังต่างๆที่เขามาว่าเฮ็ดจังซั่นถูกเฮ็ดจังซี่ถูกก็เฮ็ดไปตามนั้นเด้ โอ้มันแม่นของง่ายปานใดเด้อันสึกกว่าเฮาสิละสิ่งภายในภายในเข้ามาได้นั่นล่ะ เยอะแยะมากมายในต่างๆนานาแม้กระทั่งเป็นโตเป็นๆมาคุยกันได้เนี่ยเฮายังบ่บ่ได้ไปถือเอาเลย ของบางอย่างที่ว่าได้มาจากกรรมฐาน ได้จากโตเป็นๆนี่แหละบ่แม่นว่าได้จากนิมิตซ้ำแหม องค์เป็นๆมาเลยเอาหนังสือให้กันก็ได้ จนว่าเฮาท่องได้เบิดทุกอย่างแล้วเฮาจื่อได้แล้วเข้าใจถึงดีแล้วนั่นน่ะ เออไปกราบเพิ่นว่าไปกราบเพิ่นแล้วกราบแล้วเพิ่นหายแวบไปเลยทั้งๆที่ตาเห็นเห็นเฮาคือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้นี่ เออบ่ทันเงยหน้าเงยหน้าขึ้นเสือแล้วก็ยังมี กลับไปเบิ่งหนังสือหนังสือก็หายโตไปนำได้ขนาดนั้นเฮายังบ่ได้เชื่อเด้นั่น โอ้อันนี้ควรอันนี้บ่ควรกว่าเฮาสิถึงจุดนี้ได้สิ่งนี้ควรสิ่งนี้บ่ควรสิ่งนี้เป็นประโยชน์สิ่งนี้บ่เป็นประโยชน์อ่าแล้วก็รู้อุปนิสัยของแต่ละบุคคลบุคคลบุคคลพร้อมเด้เฮาจึงกล้าเว้าบ่แม่นว่าธรรมทั้งเบิดสิรวมไปใส่ผู้เดียวเบิดโดยข้อความผู้เดียวเบิดเด้ เข้าใจว่าไงศิลคือคอยสิแนะนำเจ้านี่ก็แนะนำในระดับหนึ่งแนะนำตาคู่ในระดับหนึ่งพญากรในระดับหนึ่งอ่าผู้ปฏิบัติก็ในอีกระดับหนึ่งเด้สิไปเหมารวมเป็นอันเดียวกันบ่ได้เด้ นั่นแหละจังว่าเวลาเฮาแสดงธรรม ในคนหมู่มากมันสิเป็นกลางๆเว้าไปเป็นกลางๆเออบัดนี้ผู้เขาเจ้าบล่ำมาล่อที่สิรู้ธรรมเห็นธรรมใดหนึ่งเอ้า คือคือยังเว้าอันนี้อยู่น่ะ ก็ให้ผู้นั้นแยกแยะเอาแต่ว่าคนที่ปฏิบัติแบบนั้นเลยเขาเจ้าสิรู้จักแยกแยะเอาดอกอันนี้เป็นขั้นต่ำอันนี้เป็นขั้นกลางอันนี้เป็นขั้นละเอียด เออ อ่าขั้นต่ำ เอิ้นว่าบารมีอย่างต่ำมั่งอุปปารมีมั่งปรมัตถะมั่งโดยปัญญาก็มีปัญญาขั้นต่ำขั้นกลางขั้นละเอียดขั้นปรมัตถะเออแม้ทานก็ยังมีเนาะทานก็ยังเป็นต่ำกลางสูงสุดเป็นจังซั่นแต่ปัญญาก็คือการเป็นโดยลำดับ ว่าเฮาสิละสิ่งเหล่านี้ได้พอแห้งบ่ได้แม่นแค่ว่าเออเฮาเห็นแค่ว่าในฝันเด้ ถือว่าของในฝันเท่านั้นเด้นิมิตต่างๆนั่นน่ะเออโตเป็นๆเฮาก็ยังเห็นเฮาก็ยังเป็นไปตามนั้นเฮ็ด เฮ็ดเอาเองก็ยังเฮ็ดได้แบบนั้นแบบนั้นเฮาก็ยังละออกจนเบิดเลย บ่มีเลยล่ะแนวมันนั่น มันเป็นมามันสัมผัสมาแต่สมัยบวชเป็นเณรพุ่นดี เป็นเณรน้อยบ่ค่อยกลับบ้านปานใดเด้ไปหาอยู่แต่หม้องอื่น ไปนำพระองค์นั้นไปนำพระองค์นี้พระ ส่วนไปธุดงค์จังซี่น้อยๆจัวจัวเจ้าไปนำข่อยบ่ไปไปโลดจังเป็นหยังจังไปไปโลด นั่นแหละมันเจ็บสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆในสิ่งที่รู้ที่เห็นหลายอย่าง ทั้งจริงทั้งฝัน นิมิตนี่ซ้ำถือว่าซ้ำบ่ต่างจากฝันดอกนิมิตต่างๆที่เฮาไปภาวนาเออมันเป็นการปรุงแต่งจิตจิตในจิตมันปรุงแต่งจิตอีกที่นึงแล้วเฮาก็เอามาปรุงแต่งอีกที่นึงหลังจากที่เห็นนิมิตออกมาแล้วว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้เพิ่นสอนว่าจังซั่นเพิ่นให้เฮ็ดจังซี่แบบนั้นแบบนี้ นั่นแหละบ่ได้รู้เท่าทันเด้นะ บ่ฮู้ทัน ความปรุงแต่งในจิตในจิตอีกว่าที่ที่ฟังฟังมานี่โอ้ยมีแต่เว้านิมิต ก็เลยว่ามันบ่ทันได้แม่นดอกแต่ว่าเฮาก็บ่ทันได้ขัดได้ขวางปล่อยซะก่อน ปล่อยไปให้เว้าไปซะก่อนเป็นธรรมดาของพวกนี้ไปเห็นเขาคักเห็นเขาคักแล้วมันสิเบื่อดอกแต่ว่าจะไปเฮ็ดน้ำมันเด้ เออคือหลวงพี่ยุทธจังซี่ผีพาผมเว้าผีมันมาว่าจังซั่นผีมาว่าจังซี่ผีพ่อผีแม่มึงบ่หั่นตัวบาดนี้แต่ของคิดเอาเองรู้จักว่า เออคิดเอาเองนั่งผีมากระซิบว่าให้เป็นซั่นผีมากระซิบว่าจังซี่นะเออผีมันสิมาตั้งใจกับผีความคิดนั่นแหละ จังว่าบ่ได้ให้ให้ไปเชื่อแนวหมู่นั้นเลยรู้จักคำว่าปัจจุบันนี่ปัจจุบันในขณะนี้สิ่งนี้ควรสิ่งนี้บ่ควรอย่าเลยไปหลงไหลแต่ในความฝัน การปฏิบัติมันมีมากมายหลายอย่างแต่ว่าให้ควบคุมเอาหยังคุมเอาพระวินัยได้คุมเออบ่แม่นสิเป็นไปตามนั้นเด้ ควบคุมเอาวินัยต่างหากล่ะควบคุมการกระทำคำเว้าอีหยังต่างๆควรหรือบ่ควรอันสิ่งนั้นเป็นสิ่งเฉพาะตนดอกแต่ว่าจะไปเฮ็ด ออกมาแสดงให้เขาฮู้ว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แล้วก็เฮ็ดไปตามนั้นเออ หลวงตาบัวมาสอนผมว่าแนวนี้แนวนี้จดไว้เออแล้วก็เว้าเฮาฟังเฮาเฮาหังอยู่นำเพิ่นเฮาอยู่นำโตเป็นๆพุ่นเอออยู่ตั้งหลายปีซ้ำเนาะเฮาก็ยังเอาว่าโอ้อันนี้สิ่งนี้ควรสิ่งนี้บ่ควร สิ่งนี้เป็นประโยชน์สิ่งนี้เป็นโทษบ่เฮ็ดเอออันนี้เป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากสมควรเฮ็ดก็เฮ็ดไปส่วนลึกลับภายในบ่ค่อยเว้าปานใดดอกเริ่มสิมาเว้าในจักหน่อย เออเริ่มสิมาเว้าในจักหน่อยเท่านั้นเองโหมันมากกว่านั้นอีกเยอะแยะเลย เออ ถึงขั้นขึ้นไปจดหม้องหันจดหม้องนี้ไว้ก็พุ่นละขนาดนั้นละ ว่าคือว่า ก็เลยมาคิดเทียบแล้วมันก็บ่ต่างจากความฝัน สิ่งเหล่านั้นบ่อาจสามารถ เอานำมาใส่ในตัวจริงได้ดอก นะแต่ละคนแต่ละคนอยู่นี่ความรู้มันบ่เสมอกันบ่ถึงกัน โดยนอกโดยในพร้อมนั่นล่ะ นอกคือเฮาเห็นเป็นปกติ ในคือการภาวนาในระดับจิตในการปล่อยในการว่างในการรู้ทันหรือบ่ทันของแต่ละคนมันบ่เสมอกันเด้ พูดไปพรหมโลก เออไปทุสสเจดีย์นี่ธรรมดาบ่เออข้างซ้ายเขียนไว้จังซี่ข้างขวาเขียนไว้จังซี่จื้อได้เบิด ขึ้นไปเบิ่งแต่ละอันแต่ละชั้นไปเบิ่งบาตรไปเบิ่งประคดเอวไปเบิ่งนั่นไปเบิ่งนี่ไม้จิ้มฟัน แน่ เฮาก็ยังว่ามันก็แค่นั้นเองมันก็แค่นั้นเอง นั่นแหละจังว่านี่เว้านิดๆหน่อยๆนึง สำรวจเจ้าของเองแต่ของบ่ทันได้อีกอย่างนึงก็ให้สังวรใน นิสัยเอิ้นว่าพระวินัยยังบ่ทันพ้น อยู่ในอันควบคุมอยู่ในแค่ว่าห้าปีแต่ห้าปีแล้วเพิ่นก็เบิ่งเองแล้วว่าเออรักษาตัวเองได้แล้วถ้ารักษาตัวเองบ่ได้เออถ้ายังฟังอยู่นั่นคือเพิ่นก็จังให้อยู่ต่อถ้าบ่ฟังเพิ่นก็ขับแอบไปหิคือกันนั่นน่ะ คือ คือล่วงหลาย ปีกายนี่ไผล่ะ หลวงพี่ใดฮึ หลวงพี่เดชเนาะ สัตว์กลางพรรษาเด้อันนั้น ออกกลางพรรษาเด้เด้ถ้าบ่ฟังนั่น ไปจังซั่นแหละ คือมันบ่แม่นเฮาเฮ็ดตามใจเฮาแต่ว่าเฮาเฮ็ดตามพระวินัย นี่มันเกินแล้วแบบนี้บ่มีในวงคณะแบบนี้ในบ่มีในวินัยแบบนี้เฮาก็บอกให้ไปโลดล่ะ เฮาเอาเอาพระวินัยเด้มาเป็นเครื่องยืนยันมาเป็นเครื่องตัดสินคือเอาพุทธะกับพุทธเจ้ากับพระวินัยกันเดียวกันนั่นแหละพุทธเจ้ากับพระธรรมกับพระวินัยก็อันเดียวกันนั่นแหละก็เลยให้เอาผู้นั้นเป็นผู้ตัดสินบ่ได้ตัดสินด้วยความพอใจและบ่พอใจของเจ้าของเด้ บ่มีดอกความพอใจนั่นน่ะความยินดีความพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่มี เออมีแต่ว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้บ่ควรซื่อๆ แต่ว่าบุคคลคนนั้นสิขัดใจนั่นน่ะขัดเพราะว่าหยังมันบ่ถูกใจกูซื่อๆเด้ หลายๆอย่างในการที่ว่าปฏิบัติธรรมเฮาต้องละความคิดเห็นละความยึดและความอยากในของเองความอยากกับความยึดมันก็คือสิ่งเดียวกันนั่นเอง อยากให้เป็นจังซั่นอยากให้ไปจังซี่แบบนั้นแบบนี้โอ้ย หลายอย่างอยู่ กว่าสิละทั้งเบิดได้ ให้ละ ละความคิดเห็นที่มันเคยยึดมั่นถือมั่นเออ เอาความคิดเห็นตนเป็นใหญ่ เอาสิ่งที่เจ้าของรู้เจ้าของเห็นมาเออซึ่งหารูปร่างตัวตนบ่ได้มาเป็นใหญ่ก็มีเด้ หรือ ยึดข้อวัตรที่เคยเฮ็ดมาได้ยินได้ฟังจากหันจากนี่มาหลายอย่าง เออมามาเป็นใหญ่มาเป็นเหตุผลอ้างเป็นอนุปาทาน พวกนี้ แต่ก็อัตตวัตถุปาทานบางคนก็ยกตนขึ้นมาผมเคยปฏิบัติแบบนั้นเคยเฮ็ดแบบนี้ไปได้ป่ะนี่เนี่ยมันก็ไหลสู่เบิดในอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจของเจ้าของนั่นเองที่แท้จริงก็คือ ยังบ่เท่ารู้เท่าทันความยินดีความพอใจของเจ้าของนั่นเองละความพอใจบ่ทันได้ได้ มันหลายๆอย่างอยู่ในนี้จังบอกว่าทุกคนภาวนาจะไปเฮ็ดอิหยังมากนะ ยึดคำบริกรรมไว้พุทโธไว้เพื่อบ่ให้มันคิดไปเพื่อให้มันชินในการรู้การเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมันชินในหยังคิดในบ่คิด คิดในคิดพุทโธนั่นแหละเออมันสิเป็นตัวอย่างเป็นตัวกลางๆไว้ให้เฮาพิจารณาผิดถูกควรหรือบ่ควรอันนั้นนี่มีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์นะ แต่ว่าให้ ภาวนาไว้ซะก่อนจะไปถามว่าผลยอดสูงสุดมันเถาะ อย่ากระโดดขึ้นยอดมัน ขึ้นต้นไม้มันต้องค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไปมันจังสิถึงยอดมันเองดอกถ้ากระโดดเอาเลยบ่มันสิไปทางใหม่มันสิฟุ้งซ่านเอิ้นว่าวิปริตแล้วก็วิปลาส นี่ก็คือเอิ้นว่าวิปลาสอันนี้ก็เลย นั่งอยู่น่ะผีมากระซิบใส่หูผีมันมาแล้วมันมาแล้ว มันสิมาแต่ทางใดเจ้าของไปคิดไปแสดงว่ามันบ่ภาวนาตอนนั้นเด้ มันต้องอยู่ในพุทโธแต่อยู่ในพุทโธบ่มีหยังเข้ามาได้เลย อาการหยังก็แล้วแต่บัด ที่ทุกคน เดินจงกรมไปถ้าเกิดมีเหตุการณ์ในอาการปิติมันเกิดขึ้นหรือมี เครื่องหลั่งเหนี่ยวรั้งอันใดอันหนึ่งเฮ็ดให้ผิดแปลกแหวกแนวในในความบ่เป็นปกติในการเดินจงกรมให้ทุกคนหยุด คำว่าหยุดนี่หยุดยืนแล้วก็สูดลมหายใจเข้าพุทโธพุทโธจักสามครั้งความเป็นปกติก็ขึ้นมาเดินไปเอง จากนั้นจึงสิเกิดเป็นนิมิตต่างๆอันเกิดขึ้นจากความปรุงแต่งในจิตจิตในจิตสิปรุงแต่งเอง ปรุงแต่งแรกเฮาเฮาพยายามบังคับอยู่ในคำบริกรรมภาวนากับการเดินจงกรมแต่ต่อไปแล้วจิตมันเป็นสมาธิขึ้นมาในขณะหนึ่งในระดับหนึ่งชั่วขณะนี่เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิมันกำลังสิก้าวย่างเข้าสู่อุปจาระนี่นี่ระหว่างคาบเกี่ยวกันนี่ อาการนิมิตต่างๆหรือปิติต่างๆเกิดขึ้นไปเบิด จักฮ้อนจักหนาวจักสั่นจักโยกจักเหาะจักลอยจักเห็นแสงสว่าง ลอยมามั่งเห็นผู้นั้นผู้นี้เข้ามาขอฟังธรรมมั่งเห็น ผู้นั้นผู้นี้แปลงมากราบมาไหว้มั่งอันนั้นนี่มั่งนะถ้าจะถ้าจะหายจากอาการนี้ก็ ยืนนิ่งๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจักสามเทื่อสิ่งเหล่านี้หายเบิดแล้วก็เดินไปเป็นปกติอย่าไหลไปตามสิ่งที่เห็นในในข้างในอ่าพวกคำว่าไหลไปเป็นจังได เออ เมื่อเห็นนิมิตเหล่านี้มาผ่านแล้ว ออกมาคิดอีกที่หนึ่งนี่แหละจังว่าเอาความฝันมาปรุงแต่งต่อ เห็นนะมันเห็นจริงแต่เรื่องมันบ่จริง แต่ว่าไงทิศ ไงศีล เห็นมันเห็นจริงแต่เรื่องมันบ่จริงเด้นั่นน่ะเป็นของแค่เกิดดับเกิดดับแค่นั้นเองเป็นอันนึงสิเข้ามาผ่านอารมณ์เฮาเป็นเครื่องรั้งเพื่อให้สมาธิตั้งมั่น นะเป็นแค่เครื่องรั้งเครื่องกังวลเครื่องของเครื่องเกี่ยว เป็นหยังกระของนั่นแหละเกี่ยวเองไปดึงสิ่งที่เห็นโดยภายในนั้นมาเกี่ยวแล้วก็มาคิดต่อ สมมุติว่าออกจากสมาธิมาแล้วยังมานั่งคิดต่ออยู่ฝันทั้งๆที่ยังตื่นอยู่ได้อันนั้นจักว่าล่ะฝันทั้งๆที่ยังตื่นอยู่เห็นมันเห็นจริงนะแต่เรื่องมันบ่จริงดอกจะเอาไปปรุงแต่งต่อไหม เนี่ยจึงนี่แหละจึงบอกว่า คนนั้นไปเอาความฝันมาปรุงแต่งต่อฝันทั้งท่านฝันได้นั่นทั้งๆที่ตื่นอยู่ปรุงแต่งในสิ่งที่เขาไปเห็นทั้งในทั้งในเขามาอีก ปรุงแต่งว่าต้องแบบนั้นต้องแบบนี้เลยยึดมั่นถือมั่นก็เลยว่ามันเป็นจริงว่ามันแม่นเด้ ที่จริงมันบ่แม่นจักอย่างดอก เอาเถอะหน้าให้มันรู้เข้ามาให้มันเข้าสู่แกนใจกลางของใจของจิตให้ได้ซะก่อน มันสิรู้เองดอกนะทุกอย่างว่ามันเป็นหยัง แต่ว่าอย่าข้ามขั้นตอนเฮ็ดไปเรื่อยๆซะก่อน เฮ็ดไปได้จับพุทโธให้มันได้โดยบ่คิดปรุงแต่งในสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยิน อ่านี่โดยภายนอกโดยใช้ชีวิตปกติ เห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้ตามธรรมดาแล้วคนโอ้ยห่านเป็นตาสร้างเนาะบักห่านเป็นตาสร้างเนาะโลดเนี่ยคือความคิด ผัสสะมันเกิดขึ้นแบบเร็วมากเห็นบ่ผู้นั้นเป็นตาฮักเนาะผู้นั้นดีเนาะโลด เออบัดนี้ถ้าทางเสียงเลยคือเปรียบเทียบเรื่องเพลงจังซี่ เพลงนั้นม่วนเนาะเพลงนั้นบ่ม่วนเนาะนี่เห็นบ่ผัสสะมันเกิดเร็วขนาดนั้นแหละ จึงบอกว่าให้อยู่ในภาวนาซะก่อนอยู่ในพุทโธไว้เออเพื่อว่าให้มันติดให้มันชินกับคำบริกรรมบ่ให้มันไหลไปกับความคิดที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้ กลิ่นลิ้นได้รสชาติกายสัมผัสนั่นนี่ นี่ที่แค่แค่ภายนอก เออเอาพุทโธนิ่งครับพุทโธไว้มันสิเกิดหยังขึ้นก็ให้รู้ซื่อๆไหมคือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้แหละรู้ซื่อๆเด้นี่ มันรู้อยู่นะพุทโธไผพร้อมมันก็รู้อยู่ว่าตาสินรู้อยู่ว่าผู้นั้นรู้อยู่ว่าผู้นี้ชื่อว่าจังซั่นจังซี่แต่ว่าเฮาบ่คิดไปในสิ่งนั้นมันเห็นอยู่นั่นแหละมันหูยินอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ในพุทโธอย่างเดียวมันเลยบ่เกิดอาการบ่เกิดอาการในความพอใจหรือบ่พอใจดีเนี่ยมันสิเป็นอุเบกขาซะก่อนอยู่ มันสินิ่งๆจังซี่ บัดนี้พวกเข้าไปได้นิมิตบัดนี้นิมิตบ่ว่าแตะนั่งสมาธิหลับตาจังเห็นเด้ เออ ขนาดเฮาเดินทำการทำงานไปนี่หดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้เซยไปเด้เฮากับพุทโธของเฮาอยู่แล้วอ่าจิตของเฮามันเป็นกลางอยู่แล้ว การรับรู้อิหยังต่างๆซึ่งเป็นของลึกลับมีตลอดกาลเวลาเลยเฮายังบ่นำมาเว้ามีตลอดเด้บ่แม่นว่าบ่มีเด้เห็นตลอด อืม แต่ว่านั่นมันก็สักแต่ว่าเห็นนี่ของภายในเด้นี่นี่พูดถึงเรื่องภายในภายนอกเนี่ยเว้าไปแล้วบัดนี้พูดถึงภายในเห็นตลอดกันแล้วกันน่ะอันนั้นอันนี้ผ่านวับแวบเข้ามาเออ มาขอบุญมั่งมาขอนั่นมาขอนี่มั่งเออ นั่นแหละจังว่าบ่ค่อยเว้า เออถ้าเว้าแล้วมันมีตลอดของมันอยู่นำกันในมิติอันนี้ แต่ว่าขนาด <coughs> ว่าเขาเอาอันลูกแก้วมาให้ นะ เฮายังเข้าใจว่า มันก็เป็นแค่นิมิตอันหนึ่งที่เกิดแล้วดับแต่ว่าสิ่งที่เฮาเก็บไว้ยังอีหลีนั่นน่ะเนี่ยเฮายังบ่ถือเอาเลยว่ามันจริงหรือบ่จริงมันก็แค่นั้นแหละเออมันก็ยังอยู่แถวเดี๋ยวนี้แหละอันหลายๆที่มีมาก่อนวานให้คนเบิดแล้วเออพวกคุณ พวกมาตั้งแต่ทางพุ่นละเขามาขอก็เอาให้เขาเอาบ่เห็นว่าสิวิเศษหยังเลยบ่ได้ไปยึดติดเลยทั้งๆที่มันเป็นจริงเด้นี่ จริงทั้งๆที่เขาเดให้เฮาได้นี่แหละอันนั้นอันนี้ เดเอาลองเบิ่งดูอันนั้นมาบายเอาลองเบิ่งดูบายเอาได้เดินจงกรมอยู่นี่แสงจะว่าเท่าใดสีแล้ว สีม่วงสีข้ามสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลือง วาบวีบวาบวีบเต็มเฮาย่างอยู่แต่ว่าเฮาบ่คิดออกไปจาก ทั้งๆที่ตาเห็นนี่เด้ เดินจงกรมอยู่นี่เออมันบ่ได้หลับตาเด้นั่นน่ะเออมันบ่ได้แม่นนิมิตโดยฝันภายในอีกต่างหากเด้ อ้อมเกี้ยวกลับไปกลับมาว่า วาบมาบางลูกก็ตกปกลงก็เป็นลูกแก้วธรรมดาบ่ต่างกันจากลูกแก้วตาแมวบ่ต่างกันจากก้อนหินบ่แม่นของพิเศษอีหยังเลยเฮายังบ่ได้สะออนไปคิดว่ามันแม่นหยังเป็นตาวิเศษแท้สิไปสะอื้นสะออนเอากรรมเอามาทั้งๆที่มันหยิบเอาได้แท้ๆนี่ เออทั้งที่คร้านเก็บบัดนี้ ยามมาเช้ามามันยังยังอีหลีอยู่นี่ตีนเขี่ยถิ่มเฉยเนี่ยขนาดนั้นเฮายังบ่ได้สนใจเอาเขามาปรุงมาแต่งกับมันเลย นั่นแหละจะว่าให้อยู่ในพุทโธไปก่อนถ้าบ่ออกนอกคำบริกรรมนี่มันสิไปไส เออบัดนี้ ตาเห็นเออเห็นของลึกลับภายในหมดเด้ตานอกๆเนื้อๆเฮานี่แหละบ่แม่นว่าตาภายในภายในเด้นี่บ่แม่นตานั่งสมาธิเห็นเด้อันนี้ นี่แหละคือเฮาเห็นกันที่เดียวนี้แหละเดี๋ยวนี้ก็มีก็ยังซื่อๆอยู่เข้าใจว่าล่ะเออนั่นแหละจังว่าอย่าอย่าไปหลงไหลในอย่าไป ฝันทั้งๆที่ตื่นอยู่จักว่าล่ะปรุงแต่งเอาสิ่งที่แค่ไปเอามาจากความฝันนั่น บ่ต่างจากฝันดอกอันแนวว่านั่น บ่ต่างจากฝัน จังว่าอย่าอย่ายืดแนวจังซั่นอยู่พุทโธมาได้เข้าใจเข้าสู่แกนกลางของใจเจ้าของให้มันได้สิ่งจังมากระทบมาสัมผัสมันสิบ่มีความรู้สึกอีหยังเลยเพราะว่าเฮาบ่คิด ถ้าเฮาคิดเข้ามาปึ๊บนี่เกิดละมีความพอใจและบ่พอใจนั่นเอง การภาวนามันก็มีมาแนวนี้แหละ มันก็นิ่งได้เท่านั้นแหละ นิ่งได้ ธรรมดา แล้วบ่มีความเร่าร้อนกังวลกับอิหยังแล้วแต่ไผ แต่ว่าถ้าว่าฟังความแล้วเฮาก็เฮ็ดหยังกับเขาบ่ได้เด้เข้าใจว่าล่ะ คือเฮาสอนลูกนั่นแหละถ้าเขาบ่เฮ็ดตามเด้ก็สิไปเฮ็ดหยังกับเขาได้ก็ได้แต่ศูนย์เจ้าของนั่นแหละเนาะ เฮาต้องวางออกแม่นบ่คือเฮาบอกคนทุกๆคนอยู่เดี๋ยวนี้แหละให้ว่าจังซี่ให้เฮ็ดจังซี่เด้อถ้าเขาบ่เฮ็ดแล้วก็สร้างเขาแล้ว เออเว้าซุมื้อเด้อล่ะแนวสิสร้างได้บ่แม่นกูแหมเนาะกูบ่ได้เดือดร้อนแน่คือเฮาบ่เก็บเขามาคิดมันก็แล้วแล้วเด้ล่ะตัดขาดตัดขาดแล้วฟังก็ฟังก็เอาไปเฮ็ดนำหรือบ่เฮ็ดนำก็สร้างได้บ่แม่นเฮาแหมแน่มันบ่มีโตมีตนมันสำบายเด้เนาะเออเข้าใจว่าจักหน่อย อยู่ไสล่ะ โอ้พุ่นบังไปนั่งบังหยังอยู่พุ่น <laughs> ตั้งแต่เจ้าของบังไปด่าเขา <laughs> เอาละพอ